รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนหน้าพระลานพิบูลสงเคราะห์ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเรา ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ มุ่งเน้นทักษะการฟัง ทักษะการพูด
สระบุรีบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่น ฉัน
ทักษะการอ่าน
เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น
ทักษะการเขียน รวมถึงทักษะการคิดวิเคราะห์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม การแข่งขันคัดลายมือ การประกวดเขียนเรียงความ รางวัลชมเชย การประกวดพูดเล่าเรื่อง และยังมีผลงานอีกมากมายที่เกิดจากการพัฒนาผู้เรียน และนี่คือกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย แล้วเจอกัน